สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ ผมยืนอยู่ที่ ด่านศุลกากรนะครับ ตรวจคนเข้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ พาเพื่อนๆมารับชมบรรยากาศริมฝั่ง แม่น้ำโขงนะครับ เห็นไกลๆนู่นนะฮะ สะพานข้ามแม่น้ำโขงครับ มีเรือประมงนะครับ ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนู้น หลังคาแดงๆนะครับ คือสะหวันนะเขต ประเทศ ลาวนะครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ก็ดูเจริญดีนะครับ กลางคืนนี้ก็จะเปิดไฟสว่างไสวทำให้เห็นว่าบริเวณเขาก็ ฝั่งสะหวันนะเขตนี่เจริญนะครับ แขวงสะหวันนะเขตนะครับ นี่ฮะแม่น้ำโขง ในช่วงต้นเดือนมิถุนายน 2564 นะครับ มีน้ำเยอะอยู่นะฮะ แล้วก็ริมฝั่งมุกดาหารก็กำลังปรับภูมิทัศน์นะครับ ของริม เนี่ยฮะริมแม่น้ำโขงนะครับ ปรับให้ดูสวยงามนะครับ ก็จะมี การก่อสร้างนะครับ สังกะสีมากั้นไว้นะฮะ ก่อสร้างยาวเลยครับ ตรงนู้นก็ภูเขาวัด มโนรมนะครับ ที่มีรูปปั้นพญานาค แล้วก็รูปปั้นพระพุทธรูปองค์สีขาวนะครับ ที่เห็นเป็นหลังคาฝั่งนี้นะฮะก็คือตลาดอินโดจีนนะครับ ก็ยาวไปนู่นนะฮะจนถึงวัดศรีบุญเรืองนะครับ ริมฝั่งโขงมุกดาหารก็จะมีวัดอยู่หลายวัดนะครับ 4-5 วัดติดๆกันเลยนะครับ เช้าๆนะครับก็ตื่นมา ใส่บาตรนะครับ ได้สบายๆนะครับ เนื่องจากมีพระเดินตลอดนะครับ ตั้งแต่ 5:30 เป็นต้นไปนะครับ ฝั่งไกลๆนู้นน่าจะมีการแข่งเจ็ตสกีนะครับ เห็นไหมฮะเจ็ตสกีนะครับ มุ่งมาทางนี้แล้วครับ เอาละได้เห็นใกล้ๆแล้วครับ น่าจะเป็นการซ้อมนะครับ โอ้เล่นเจ็ตสกี กลางแม่น้ำโขงเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 คันด้วยกันนะครับ ระวังชนเรือประมงด้วยนะครับ พี่ๆทุกท่าน เอาละครับเพื่อนๆคลิปนี้พารับชมเท่านี้ก่อนครับ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขงมาเจอเขา แข่งเจ็ตสกีกันพอดีนะครับฝั่งนู้นสะหวันนะเขต แล้วก็สะพานมิตรภาพไทยลาว สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย